ทุ่มสร้าง สิบ ล้านแต่กลับไม่ได้อยู่คฤหาสน์หรู สาม ชั้น ก้อยรัชวิน หลังแต่งตูนบอดี้สแลม ย้ายอยู่ริมทะเล นาทีนี้คงไม่มีคู่รักคู่ไหนที่ได้ใจแฟนคลับไปมากกว่าคู่รักนักวิ่ง ก้อยรัชวิน ตูนบอดี้สแลมแน่ๆ ก็แหมทั้งคู่สวยหล่อเหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก แถมล่าสุดก็กำลังจะควงคู่เข้าประตูวิวาห์งานนี้เลยไม่พลาดขอไปชมบ้านสวยๆ ของเจ้าสาวคนนี้กันสักหน่อย จากรายการตีท้ายครัวที่ผู้หญิงคนเก่งคนนี้ตั้งใจเก็บเงินสร้างให้ครอบครัว บ้านของก้อยรัชวินเป็นบ้านสามชั้นขนาดใหญ่ ราวคฤหาสน์ตัวบ้านสีขาวสะอาดตา ตัดกับหลังคาสีเทาอ่อน และขอบกระจกสีดำสวย มองดูหรูหราสไตล์ elegant ภายนอกรายล้อมไปด้วยต้นไม้ต้นใหญ่เพียบ แถมยังต่อเติมสระว่ายน้ำทรงสี่เหลี่ยมข้างบ้าน มีลานนั่งเล่นริมน้ำ และมีลานปลูกผักให้คุณพ่อได้ทดลองเกี่ยวกับต้นไม้ด้วย ภายในบ้านทำการเรโนเวทใหม่ แต่คงโครงสร้างเดิมไว้ เน้นพื้นที่หินขัดเกือบทั้งหลัง หลังคาสูงโปร่งโล่งสบาย โดยพี่ชายคนโตเป็นคนออกแบบเองทั้งภายในและภายนอก ส่วนสาวก้อยมีส่วนร่วมในการจัดและตกแต่ง โดยบริเวณโถงบ้านยังคงคอนเซปต์เดิม เพิ่มเติมคือแบ่งทุกอย่างเป็นสัดส่วนและสวยงาม อีกทั้งยังมีช่องแสงบนหลังคาทำให้บ้านไม่อึดอัด คับแคบ บริเวณห้องกินข้าวและห้องนั่งเล่น จะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำ โดยห้องกินข้าวตกแต่งโทนสีธรรมชาติ เช่น ครีม น้ำตาล เน้นเก้าอี้นั่งสบาย และของใช้มีสไตล์ ส่วนห้องนั่งเล่น เน้นเฟอร์นิเจอร์สีทึบ เช่น เทาเข้ม แดงเข้ม ขัดกับผ้าม่าน และพรมสีอ่อน พร้อมทั้งผนังสีขาวล้วน ทำให้ทุกอย่างดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ที่นี่ยังมีออฟฟิศหรือห้องทำงานของพี่ชายคนโตอยู่ด้วย สาวก้อยได้ออกมาเผยความในใจผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว หลังย้ายครอบครัวไปเริ่มต้นใหม่ที่ภูเก็ต ทำให้ต้องเปลี่ยนแผนการคลอด โดยเธอเผยว่าแต่ด้วยหลายๆอย่างทำให้ plan ทุกอย่างที่วางไว้ต้องเปลี่ยน ถึงแม้ว่าเราทั้งคู่จะมี plan อยากย้ายมาอยู่ภูเก็ตตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ก้อยเองก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ ซึ่งก้อยก็เชื่อว่าทุกๆอย่างย่อมมีเหตุและผลของมัน เช่นเดียวกับทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่เคยผ่านมา